สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่อัศวินเข้ามาอยู่ใบแรกนะ เป็นไพ่การเดินทาง การเดินทางการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะ แสดงถึงความแข็งแกร่งนะคะ หรือว่าความเก่งความเฉลียวฉลาดนะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงกับเรื่องงานนะคะ หรือว่าเรื่องของความสำเร็จอยู่ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้จะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงกับเรื่องของการเงินค่ะ หรือการลงทุน ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ หน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้นะคะประสบความสำเร็จแหละคนในครอบครัวมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องการเรียน หรือว่าเรื่องของการเงินยังไหลเข้าไปเก็บที่ตัวบ้านตัวร้านอยู่นะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้นะคะ ยังส่งผลที่ดีกับคนในครอบครัวนะคะ และตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีปัญหากันบ้างเรื่องรถเรื่องยานพาหนะ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางหรือการลงทุนอะไรนะคะ อาจจะต้องไปกลับไปคุยกันให้เรียบร้อยหรือแม้แต่นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งอาจจะมีความคิดที่จะเอาญาติมาทำงานร่วมด้วย หรือมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน เราก็ต้องพูดคุยนะคะ หรือว่าต้องปรับกันให้มากนะเพราะว่าญาติอาจจะไม่มีความถนัดกับงานด้านนี้อ่ะมันก็อาจจะมีเรื่องของของการที่เราต้องให้เขามาฝึกฝนอบรมงานบ้าง หรือเรียนรู้งานในช่วงสั้นๆบ้างนะคะ จะทำให้ยังเกิดโอกาสอยู่นะ ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะ จะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาทำงานค่ะ ในตำแหน่งของลูกนะคะ ก็จะนำข่าวดีหรือความสำเร็จกับเรื่องงานหรือว่าการเรียนมาให้ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องการลงทุนหรือการทำธุรกิจอยู่หรือผลประโยชน์ เพียงแต่ว่าต้องระวังนิดนึงการลงทุนกับเพื่อนนะอาจจะต้องแบบพูดคุยกันให้ชัดเจน เพราะว่าเพื่อนเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีไหวพริบค่อนข้างสูงนะคะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนกับเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบด้วย เราก็ต้องคุยกันให้มากหน่อยนะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ต้องมองว่านะการทำงานในช่วงนี้นะคะ ก็ขึ้นไพ่งานถึงสามใบ งานยังโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นไพ่หนึ่งไม้การเริ่มต้นนะไพ่เจ็ดไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ต้องขยันน่ะหรือยังมีผลงานนะหรือผู้ใหญ่ยังเห็นความสามารถนั่นแหละไพ่เจ้าชายไม้นะคะก็คือเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ หรือการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานในช่วงนี้นะ ก็จะทำให้เกิดประสบการณ์ แล้วก็ทำให้การทำงานต่างๆนะคะ หน้าที่จะราบรื่นสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงนะคะ ปลายเดือนต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือปัญหาเรื่องของอารมณ์นะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยเดือนนี้จะอารมณ์ค่อนข้างฟุ้งซ่านหรือขึ้นขึ้นลงลงด้วยฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังปัญหาในช่วงปลายเดือน หรือว่าปัญหากับคุณสุภาพสตรีนะคะ อาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันบ้าง เราก็ต้องระวังค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่านะคะรายได้มาจากงาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเนี่ยนะคะ ที่ยังเกิดช่องทางหรือเกิดรายได้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ รวมถึงนะคะอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญนี่คือการเงินระดับสูงอยู่แล้ว แล้วมันมีการเคลื่อนไหวอะกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่ารายได้ค่อนข้างดี เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ เรื่องรถเรื่องยานพาหนะอาจจะซ่อมบ่อย หรือแม้แต่นะคะในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยปรากฏขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเสริมความงามนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของเหตุให้ต้องใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนมากๆนะเราก็ต้องไปควบคุมนิดนึงละกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับมาแต่ต้องระวังปัญหารักแทรกซ้อนค่ะ หรือแม้การคบซ้อนด้วย คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ให้ไประวัง แต่ถ้าเป็นรักเพศเดียวกันไม่เสียหายนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่สาม ฉันต้องแบบไปดูแลหรือเติมความหวานกันน่ะ หรือใส่ใจกันให้มาก สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของม้ามค่ะ หรือโครงสร้างกระดูกด้วยนะ การปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ เอ่อเป็นคนที่คิดมากอ่ะ โรคเครียดโรคไมเกรน ของเหลวในร่างกายก็คือการทำงานของไตด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนี่มีปัญหาเรื่องมดลูกช่วงล่างนะคะ ฉันก็ต้องดูแลนิดนึงสำหรับคุณสุภาพสตรีนะนะคะ รวมถึงนะคุณสุภาพบุรุษนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อหรือโรคทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ นี่ต้องรอบคอบนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีนะ การเคลื่อนไหวนะกับเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางนะคะ จะมีความสำเร็จค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ โดดเด่นกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะคะ ฉะนั้นถ้ามีความคิดที่จะลงทุนอะไร ถือว่าจะมีความสำเร็จหรือแม้แต่รอข่าวในเรื่องของการเงินหรือการถูกขึ้นเงินเดือนนะคะ ก็จะมีข่าวดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ เดือนนี้ความขยันนะคะ หรือว่าในเรื่องของผลงานนะคะ จะสามารถนะทำให้เกิดความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้การทำงานนะคะ เราต้องเข้าหาหัวหน้าเข้าหาลูกค้าให้มากๆนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธนะคะ ถือว่าการเริ่มต้นกับเรื่องงานหรือแม้แต่การเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีคนนำข่าวกับเรื่องของการทำงานที่ดีมาให้ ฉันถือว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ มองว่าการทำงานต่างๆยังส่งผลดีนะ และเรื่องของการลงทุนด้วยนะ การลงทุนที่เราไม่ถนัดนะ กับทำให้เกิดช่องทางในเรื่องของรายได้ ฉันมองว่าส่งผลดีค่ะ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือเรื่องของความรักนะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบซ้อนหรือมือที่สามนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ โอกาสหรือการเริ่มต้นเข้ามาแล้วนะ อาจจะมีคนเก่าๆหรือคนที่คุ้นเคยนะคะ กลับมานะให้การสนับสนุนกันอีกรอบนึง หรือแม้แต่คนไหนที่เคยยื่นเรื่องไปแล้ว แต่ไม่ผ่านขอให้กลับไปยื่นอีกรอบนึงนะ จะทำให้ส่งผลในด้านดีค่ะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการสอบบรรจุหรือการถูกโปรโมทด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึง เดือนนี้จะปรวนแปรง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีศัตรูแอบแฝงด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องละเอียดกับเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องตรวจสอบต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก เรื่องของความรักก็ต้องระวังค่ะ ปัญหาเรื่องของการคบซ้อนหรือเรื่องของมือที่สามอาจจะเกิดขึ้น และบางคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย การที่จะไปทำนะคะ เสริมความงามอะไรก็ตามต้องบอกนะคะ คุณหมอให้ชัดเจนด้วยเรามีโรคประจำตัวอะไรนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรบ้างให้บอกให้หมดเลย คุณหมอจะได้ดูแลหรือว่ามีการเสริมความงามที่ดี แล้วก็ปลอดภัยนะคะ รวมถึงนะคะ บางคนถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะไปทำทำศัลยกรรมอ่ะหรือไปแก้ อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ แต่ถือว่าเดือนนี้เราก็ติดเคราะห์นิดนึง เราก็หาเวลานะคะ ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ จะทำให้ดวงชะตาหรือสิ่งที่มันติดติดขัดขัดราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือนะคะ วันจันทร์ค่ะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังมีปัญหา ยังต้องรอบคอบ ยังต้องใจเย็นๆ ผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสหรือยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ อาจจะต้องนะคะ พยายามไปเข้าหาผู้ใหญ่หรือขอโอกาสอีกรอบนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเดือนนี้รายได้การเงินยังส่งผลดีค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย แต่ว่าเป็นการใช้จ่ายที่ยังเกิดประโยชน์อยู่ แล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาการเงินให้ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงนะคะ ที่จะพบรักต่างวัยนะ หรือมีคนนะคะ เก่าๆกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แต่ความสัมพันธ์รักนะคะ ยังไม่ชัดเจนนะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ควรที่จะคุยหรือพัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักต้องปรับกันในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ยินนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของช่องปากค่ะ ระมัดระวังเรื่องของโรคหวัดหรือภูมิแพ้ในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะเส็งอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยนะ ซึ่งต้องไปดูแลนะคะ หรือต้องไปใส่ใจกันให้มาก ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ